โลกต้องสูญเสียศิลปินคนดังระดับตำนานที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีร็อกแอนด์โรลทีนาเทอร์เนอร์จากไปแล้วด้วยวัย แปดสิบสาม ปีนะคะ นอกจากผลงานที่ฝากไว้ที่เป็นที่จดจำเรื่องความสามารถในการร้องเพลง อีกด้านหนึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นนักสู้นะคะที่ฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมายกว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์วันนี้บุคคลสำคัญระดับโลกในหลากหลายวงการต่างแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ค่ะ
ผู้คนนำดอกไม้มาวางและจุดเทียนบริเวณหน้าบ้านพักของทีน่าเทอร์เนอร์ในเมืองคุชนักประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อแสดงความอาลัยหลังจากทราบข่าวการจากไปของเธอ ขณะที่ในสหรัฐมีประชาชนรวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงนักร้องดังระดับตำนานเช่นบริเวณ Hollywood Walk of Fame ในนครลอสแอนเจลิสมีแฟนเพลงนำดอกไม้มาวางบริเวณแผ่นป้ายที่มีชื่อของทีน่าเทอร์เนอร์ประทับอยู่ ที่กรุงลอนดอนกำลังมีการแสดงละครเวทีที่นำเพลงของทีน่ามาใช้ในการแสดง ผู้ชมต่างตกใจหลังจากทราบข่าวบางคนบอกว่ารู้สึกใจสลายเนื่องจากเพิ่งรับชมการแสดงเพลงของเธอ ทีน่าเทอร์เนอร์ได้ชื่อว่าเป็นราชินีร็อกแอนด์โรลเดิมชื่อแอนนาเมบุลล็อกเกิดเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ที่รัฐเทนเนสซีของสหรัฐเริ่มต้นเส้นทางดนตรีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มของดนตรีแนวร็อกแอนด์โรล เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ผมบลอนด์ชี้ฟูเสื้อยีนกระโปรงสั้นและรองเท้าส้นสูงถือเป็นภาพจำของแฟนเพลง โดยเฉพาะในมิวสิกวิดีโอ What's Love Got to Do With It ที่มียอดขายกว่า สองร้อย ล้านอัลบั้ม ผลงานของทีน่าเป็นที่รู้จักมากมายเช่น Typical Male The Best Private Dancer และ Better Be Good to Me การันตีด้วยรางวัลแกรมมี่อวอร์ดหลายครั้งรวมถึงอยู่ในรายชื่อ Top หนึ่งร้อย Artists of All Time ชีวิตบนเส้นทางการเป็นนักร้อง ทีน่าเผชิญกับการถูกทารุณกรรมจากอดีตสามีของเธอ ไอเทอร์เนอร์ มือกีตาร์ผู้พาเธอเข้าสู่วงการดนตรีจนโด่งดังในฐานะศิลปินดูโอคู่กับเขา แต่หลังจากถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งทำให้เธอออกมาต่อสู้เพื่อยื่นขอหย่าและสะท้อนปัญหาการล่วงละเมิดในครอบครัวให้กับสังคม ผู้นำและคนดังระดับโลกหลายคนได้ออกมาแสดงความเสียใจผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์รำลึกนักร้องดังระดับตำนาน โจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ทวิตว่า นอกจากพรสวรรค์ของทีน่าที่เปลี่ยนวงการเพลงอเมริกันไปตลอดกาลแล้ว ความแข็งแกร่งของเธอนั้นน่าทึ่งมาก ที่เอาชนะความทุกข์ยาก และแม้แต่การถูกข่มเหงด้วยตัวของเธอเอง อลิชิคีแสดงความรู้สึกว่าวันที่พบทีน่าไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยืนอยู่ต่อหน้ากับบุคคลยิ่งใหญ่ เพลงที่เธอร้องทำให้กล้าที่จะก้าวออกมาเป็นตัวของตัวเธอเองอย่างเต็มที่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแสงสว่างสำหรับเธอและผู้คนทั่วโลกได้ผ่านพ้นความเปราะบาง มารายแครีโพสต์ว่าคำว่าระดับตำนาน iconic ดีว่าและซูเปอร์สตาร์ทีนาเทอร์เนอร์ได้รวมเอาคำเหล่านี้และอีกมากมายมาอยู่ในตัวเธอ นักแสดง นักดนตรี และผู้บุกเบิกที่น่าทึ่ง ช่วงบั้นปลายชีวิตของทีนาเทอร์เนอร์ หลังจากประกาศวางมือด้านการร้องเพลง เธอย้ายมาอยู่อาศัยที่เมืองคุชนัตโดยเปลี่ยนมาเป็นพลเมืองของสวิตเซอร์แลนด์ ช่วงหลังทีน่าเผชิญปัญหาสุขภาพรุมเร้า ก่อนที่จะเสียชีวิตในวัย แปดสิบสาม ปี